ณวาระแห่งการรำลึกประวัติศาสตร์ สะพานรัษฎาภิเษก ขัวหลวงรัษฎา 107 ปี ขอเชิญร่วมรับชมการแสดง The Illuminate Light and Sound Show มนต์เสน่ห์แม่น้ำวัง อลังการ 107 ปี ขัวหลวงรัษฎา 22 ถึง 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 วันละ 2 รอบ ในเวลา 19:30 น.และ 20:30 น.ณ สะพานรัษฎาภิเษก อำนวยการแสดงโดย เทศบาลนครลำปาง